เพื่อนมากแต่ว่าไลฟ์อยู่อะ แป๊บนึงนะ แต่งหน้าแบบเร็วๆแบบ10 นาทีนะคะ10 นาที เนี่ยค่ะจะแต่งเป็นลุคแบบ น่ารักใสๆเข้าถึงง่าย ง่ายไหมไม่รู้ ให้ น่ารักมาก อุ้ยเจอกันค่ะ30แต่หนูไม่รู้ว่ามันมีพื้นที่แบบว่า เยอะไหมอะไรเงี้ย ที่จะแบบ เจอแบบครบทุกคนเขาเรียกว่ารวมพลเหรอ คือช่วงเนี้ย รีวิวคอนพ็อกซี่นะแม่ นะแม่นะ จะบอกว่าแบบไม่เคยดูคอนที่คุ้มขนาดนี้มาก่อนแบบ4 ชั่วโมงอะเกือบ4ป่ะไม่รู้ว่าจะแบบเสร็จ4 ทุ่ม 4 ทุ่มอะเกือบ4 ทุ่ม แบบงานเริ่มมา6 โมงกว่าใช่ไหมเราเสร็จเกือบ4 ทุ่มแล้วแบบ คือเขาไม่เหนื่อยกันหรอแบบเต้นแบบ setlist โหดมาก ใช่หนูก็เป็นครั้งแรกใช่ไหมที่แบบ ได้ไปดูคอนเพื่อนอะไรเงี้ย คืออลังการงานสร้างมากนะแม่ จริงคุ้มมากคืออันนี้คือถ้าใครไปดูนะจะบอกว่าคุ้มมาก คุ้มมากๆจริงๆ โอเคค่ะแล้ว นี่ทุกคนหนูกำลังบ้าคลั่งกับลิปตัวนี้มาก ของ Amuse นะคะ นี่ทุกคนหนูมีแบบ อันนี้ด้วยเป็นคอลเลกชันแบบคิตตี้ เฮ้ยหนูพูดชื่อแบรนด์ ไปเยอะมากอันนี้ใช้หมดแล้วอะแบบ แต่ love TikTok นะคือเนี้ยใช้หมดแล้วอะทุกคนแบบ คืออยากจะซื้อซ้ำมากอะ คือมันเริ่มแบบหมดแล้ว คือแบบ เลิศจริงๆ อันจริงๆคือถ้าแบบไม่รู้จะแบบใช้ตัวไหนคือ จบ ตัวนี้จบ แบบจบจริงๆ จริงๆอาจจะชอบลงแบบ อันนี้ เป็นสี32เป็นเบสก่อนแบบ เบสปากอะทุกคน คือมันจะแบบไม่ค่อยเห็นสีเยอะ นี่ถามคำถามหน่อยสิอะไรก็ได้ นี่ไอ้จริงตอนนี้ทุกคนน่าจะ เรียนกันอยู่หรือเปล่าหรือทำงานกันอยู่เพราะว่ามันเป็นวันพุธใช่ไหม เป็นวันพุธ ซึ่งคิดว่ายังไม่เลิกงานกันแน่นอน แม่เดี๋ยว TikTok มันปิดกัน จริงจริงเวลานี้ทุกคนน่าจะไม่ว่างกันนะแบบ น่าจะ ทำนู่นทำนี่เรียนฝึกงานแต่ว่า หนูว่าง ไม่ได้ว่างทุกวันนะแค่วันนี้แค่วันนี้แค่วันนี้ เดี๋ยวเราคิดว่าแบบ ดูชีวิตว่างเกินนะคะ ชีวิตหนูไม่ได้ว่างขนาดนั้นแค่วันนี้ ลองแก้มเพิ่มละกันนะ อันเนี้ยน่ารักมากมันเป็น แบรนด์อะไรก็ไม่รู้แบบ คือสีมันแบบน่ารักมาก พี่คนนั้นคือพี่คนไหน พี่คนนั้นคือพี่คนไหน รู้เลยนะคะสาววายอะค่ะ ดึง คนมาเฝ้าหนูแต่งหน้านะ ไปเที่ยวหรอไม่ใช่หนู แต่งหน้าถ่ายงานเฉยๆค่ะแต่เดี๋ยวจะออกไปกินข้าวกับแม่กับน้อง อยากให้เต้นเพลง Baby Baby หรอเฮ้ยชอบเพลงนี้มาก I love you baby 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 อืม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  ไม่กล้าเต้นเพราะว่า แก่แล้วทุกคนมันเอาไว้ให้น้องๆเต้นแบบเจนใหม่นะคะ แบบเจนใหม่เต้นนะคะเพราะว่า หนูเป็นเจนเก่าแล้ว จริงๆคือไม่มีใครรู้หรอกว่าเคยเป็น CGM อะนะแม่ พี่คนนี้ก็ของ Ames นะคะ เป็นลิปไลเนอร์ คือบอกแล้วว่าชอบมากจริง คือถ้าใครแบบว่า อยากให้ของขวัญหนูนะซื้อแบรนด์นี้ให้หนูหน่อย <laughs> เป็นลิป TGM คืออะไรล่ะครับ คือเป็นวงน้องสาวของ BNK48 ค่ะ แต่ว่าอยู่ที่เชียงใหม่ ไม่ได้เจอกันนาน ตั้งแต่บทเพลงรักครั้งที่9โหกี่ปีแล้วอะ นานมากแบบตอนนั้นไม่ได้หน้าแบบนี้นะคะ <laughs> ตอนนั้นผมสั้นๆแบบเนี้ย คือจำกันได้ไงก่อน นะแม่นะ ขอหา หนูหานี่ไม่เจอ ดอลลี่ไอ ที่ซื้อจากเกาหลี คืออะไรอะ หนุ่มมีนเปิดตัวแฟน ใช่เขาเปิดตัวนานแล้วนะสักพักแล้ว หนูยังไม่มี ยังไม่มีใครเลยค่ะ ทุกคนคือหนูอะ น้อยมากไม่ใช่ ก็น้อยเสียใจมากคือแบบ หุบทำไฟดับอีกแล้ว เฮ้ยจริงไฟเราดับไปรอบหนึ่งแล้วแล้วก็ เราก็ต่อไฟขึ้นมาใหม่ใน TikTok ใช่ไหม แล้วมูก็ทำดับแล้วมันหมดโควต้าดับไปแล้วในเดือนนี้คือถ้าสมมติว่าทำดับอีกอะคือไฟมันก็จะหายไปแล้ว ก็เลยน้อยมากก็เลยบอกว่ารู้ใช่ไหมว่ามันจะกู้ไฟไม่ได้อีกแล้วนะ ถ้าสมมติรอบนี้มันดับหนูจะไม่เติมไฟด้วยแล้ว นี่พูดจริงๆ คือ ไม่จริงอะเขางานเยอะใช่ไหมแต่คือ เขาเติมไฟกับแพนเค้กอะได้100 ดวงเลยนะ คือเติมก่อนหนูอีกแสดงว่ามันก็ต้องเติมทุกวันคือถึงจะได้ครบ100 ดวงอะเก็ตไหม ก็เลยแบบ ทักแบบแพนเค้กว่า ทำไมทำได้ทำไมถึงยอมเติมกับแพนเค้กไม่ยอมเติมกับเรา เสียใจมาก ทุกคนหนูเพิ่งไปเลื่อนปมมาค่ะแบบไป ต่อผมมา คือนั่งนานแบบ 2-3 ชั่วโมงคือตอนแรกไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้ ใช่แต่คือแบบต้องต่อผมจริงๆมันอยู่ไม่ได้จริงๆอะ จริงจะไม่ยอมผม3เส้นแน่นอน ช่วงนี้ฝึกงานด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวทุกคนเขาไม่มีอะไรทำ จึง อ๋อตอนนั้นคือจริงๆบังเอิญมากคือตอนนั้นไปรับน้องที่ MBK ค่ะเพราะว่า น้องหนูเรียนพิเศษที่นั่นแล้วทีเนี้ย ก็ไปรับน้องใช่ไหมแล้วแบบน้องเรียนเสาร์อาทิตย์ไงแล้วมันก็มีงานพอดีอ่ะ ใช่หนูก็ไม่รู้ว่าแบบมีงานแล้วหนูเจอโมเน่คนแรกโมเน่ทักหนูว่า เอ้ามาทำอะไรนี่แล้วก็ว่ารู้ไหมเนี่ยว่าเขามีงานอะไรเงี้ยหนูก็ห้ามไม่รู้ก็เลยโทรหาฮูปมันไม่ได้บอกให้โทรหาฮูปใช่ไหมนี่ก็เลยโทรหาฮูปแล้วก็ อ๋อก็เลยแบบ ได้ลงไปข้างล่างแบบบังเอิญแบบ ไม่ได้บอกใครด้วยว่าแบบมาอะไรเงี้ย มีคนคุยยังครับนี่ไงคนคุย <laughs> คุยกับไลฟ์นี่ไง นับไหมคะ ชิม ชิม ใช้ที่เขียนคิ้วแบบไหน ใช้เป็นแบบ ดินสอ เอ๊ะ แบบเนี้ย นี่มันคือของ Heavy Rotation คือมันแบบคือมันไม่มีฝาปิดใช่ไหมมันหมุนมันก็ใช้ได้เลยอะแบบ คือมันเลิศอะเพราะว่าแบบ เป็นประเภทที่แบบ ชอบความสะดวกอะแบบ คือหนูแบบ ชอบทำฝาหายอะไรเงี้ย คือวันนี้มันก็สะดวกกว่า มันใช้ได้กี่ครั้งเหรอจริงๆอะ ไม่รู้เลยคือถ้าสมมติว่า มันกาวแน่นก็ใช้ได้หลายครั้งแต่อันเนี้ยเป็นพวกประเภทแบบใช้แล้วก็ทิ้งเลยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบต้องซื้อตุนมาไว้เยอะๆอะไรอย่างงี้แบบใช้ปุ๊บทิ้งเลย เป็นประเภทที่แบบชอบ ความสะดวกสบายอะ คือหนูจะ ทุกคนเดี๋ยวหนูจะแปะลิงก์ Shopee แล้วทุกคนไปซื้อได้ไหม <laughs> จะได้ค่าคอมมิตด้วย รู้เลยว่าใส่ฟิลเตอร์คือเมื่อกี้คือหน้าหุบปุ๊บหน้าเล็กเลย ชืบเสร็จแล้วทุกคน แค่นี้เลยแบบ แต่งหน้าแบบใสๆนะคะ อุ้ยแต่ skin ทิฟดีมากขึ้นจริงๆหนูใช้อยู่แล้วแล้วทีนี้แบรนด์เขาก็ เหมือนแบบติดต่อมาให้รีวิวใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นพวกแบบ skincare ใช่ไหม จริงๆหนูใช้ cushion เขา นี่ แล้วก็ที่นึงเขาให้มาเยอะมากอะดูแต่นี่หนูใช้จริงๆนะแบบ ใช้จริงๆคือเมื่อกี้ก็ใช้แบบ ใช้จริงๆอะแบบ ชอบมากจริงๆหนูใช้มาร์คเขาด้วยมาร์คหน้าอะไรเงี้ย แต่ไม่เคยลอง cushion สีอื่นเลยแบบ คือเนี้ยตัวเนี้ยคือรอดแบบ รอดเลยอะแบบ ทาปุ๊บคือใช่เลยอะคือแบบ รอดกับทุกลุค เสร็จแล้ว ขอเติมอายไลเนอร์แป๊บหนึ่งแล้วก็ เสร็จ finish อามิสคือใช้แค่ลิปอะแบบ ถามว่าติดทนไหมหรอก็ ไม่ได้ทนแบบขนาดนั้นแต่มันสวยแค่นั้นแหละ แต่มันสวย ต้องแบบขยันเติมๆนิดหน่อยค่ะ ช่วงนี้หนูรู้สึกหนูอ้วนขึ้นมากแบบ ก็แบบน้ำหนักขึ้นเพราะว่าคือก่อนหน้านี้หนูผ่าฟันคุดใช่ปะแล้วหน้ามันก็บวม ตอนนี้ก็น่าจะแบบหายไปหายบวมแล้วนิดหน่อย ใช่แล้วแบบพอมันห้ามเยอะใช่ไหมแบบมันห้ามแบบ ที่จริงเขาก็ไม่ได้ห้ามขนาดนั้น แต่มันก็ปวดๆใช่ไหมแต่มันทำให้หนูกินเยอะขึ้นอะไรเงี้ย ฟีลแบบ ยิ่งห้ามยิ่งแบบ อยากจะกินอะ ก็เลยแบบกินเยอะขึ้นเลยอะไม่แล้วแบบไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายแต่เดี๋ยวช่วงนี้หนูจะ ไดเอทขั้นหนักนะคะทุกคนจะออกกำลังกายแล้วก็ จะกินแบบวันละมื้อ แต่จริงๆคือ อะไรกินให้ครบ3 มื้อแต่กินน้อยแบบกินน้อยลงอะไรเงี้ย คือใช่แล้วช่วงนี้ก็จะแบบมีงานแล้วรู้สึกไม่มั่นใจอะแบบ คือแบบ คือน้ำหนักคือเราช่วงนี้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบ ไม่ค่อยถ่ายเท่าไหร่ กินไหมแล้วแบบแบบเผาผลาญไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยช่วงนี้แบบ เจ็บท้องเลยอะ เอาจริงช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขอ มัสคาร่า จริงๆหนูย้ายมาอยู่ เชียงใหม่กรุงเทพแล้วนะ คือคนชอบคิดว่าอยู่เชียงใหม่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม หนูจะไปแล้วเพราะว่าหนูจะไปถ่ายงานแล้วไปเลยดีกว่า bye bye ทุกคนเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์ใหม่ เอาสวัสดีเพื่อน จะไปแล้วเพราะเพื่อนมาดูเขิน หน้าตาคุณบ้าคุณ รู้จักเราไหม สนใจเสื้อผ้ามือสองไหมคะใครไปซื้อ โอเคค่ะใครสนใจเสื้อผ้ามือสองกดเข้าไปเลยค่ะ บ๊ายบาย